สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Side Story ค่ะ อยู่กับฝนนันทนาสีมานะคะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ช่องนี้เลยนะคะ เข้ามาติดตามรับฟังกันแล้ว อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ Side Story วันนี้ค่ะ เรามีเรื่องราวของคลอโรฟิลล์ค่ะ ที่หลายคนเนี่ยอาจได้ยินได้ฟังมานะคะว่าเมื่อกินคลอโรฟิลล์แล้วทำให้เราหน้าใส จริงหรือลวง เรามาหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ คลอโรฟิลล์แบบสกัดเป็นผงแคปซูลหรือว่าน้ำคลอโรฟิลล์บรรจุขวดพร้อมดื่มเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามักจะเห็นวางขายกันตามเทรนด์คนรักสุขภาพกันเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะแต่ว่าเจ้าคลอโรฟิลล์ที่แต่เดิมแล้วเนี่ยอยู่ในพืชผักเมื่อมาอยู่ในร่างกายของเราแล้วจะให้ประโยชน์ในแง่ไหนกันหรือจะมีอันตรายกับสุขภาพหรือเปล่าเราจะมาคลายข้อสงสัยในเรื่องนี้กันค่ะ คลอโรฟิลล์เนี่ยเป็นสารที่มีสีในตัวเองค่ะพบได้ในพืชทั่วๆไป และด้วยความที่คลอโรฟิลล์เนี่ยมีสีในตัวเองจึงต้องคอยทำหน้าที่ดักจับพลังงานที่ส่องผ่านใบมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเองค่ะซึ่งกระบวนการนี้นะคะก็จะทำให้เกิดขึ้นในชั้นคลอโรพลาสต์ค่ะของใบพืชโดยสารคลอโรฟิลล์จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในใบพืชสีเขียวเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะแต่ว่าเรายังสามารถพบได้ในหมู่พืชชั้นต่ำไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายนะคะซึ่งคลอโรฟิลล์ที่อยู่ในกลุ่มพืชชนิดนี้ค่ะก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปดังนั้นแล้วค่ะคลอโรฟิลล์จึงสามารถแบ่งออกได้เป็น4กลุ่มนะคะที่ประกอบไปด้วยกลุ่มแรกนะคะจะเป็นคลอโรฟิลล์ A มีสีเขียวแกมน้ำเงินค่ะพบได้ในพืชชั้นสูงทุกชนิดที่สังเคราะห์แสงได้ ส่วนกลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นคลอโรฟิลล์ B ค่ะมีสีเขียวแกมเหลืองพบในพืชชั้นสูงทุกชนิดแล้วก็ในสาหร่ายสีเขียวกลุ่มที่3จะเป็นคลอโรฟิลล์ C ค่ะพบในสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะแล้วก็สาหร่ายสีทองแต่ว่าไม่พบในพืชชั้นสูงและกลุ่มสุดท้ายจะเป็นคลอโรฟิลล์ D ค่ะพบในสาหร่ายสีแดงแต่ว่าไม่พบในพืชชั้นสูงนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อมูลจากการวิจัยทางเภสัชวิทยาทำให้เรารู้นะคะว่าคลอโรฟิลล์นั้นมีฤทธิ์ในการต้านการกลายพันธุ์โดยกำจัดอนุมูลอิสระที่มีอยู่ได้แต่ว่ากลไกการกำจัดอนุมูลอิสระของคลอโรฟิลล์จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพก็ต่อเมื่ออยู่ในรูปแบบของโมเลกุลที่ไม่ละลายน้ำเท่านั้นนะคะรวมไปถึงคลอโรฟิลล์ก็ยังมีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ แต่ว่าก็มีในปริมาณที่น้อยมากๆ เมื่อเทียบกับยาฆ่าเชื้อชนิดอื่นๆ ดังนั้นก็เลยสรุปได้นะคะว่า ประโยชน์ของคลอโรฟิลล์ด้านการต้านอนุมูลอิสระในมนุษย์นั้น ยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ยืนยันแน่ชัดนะคะว่าทำได้จริงค่ะ เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์ที่มีอยู่ทุกวันนี้นะคะ จะต้องทำการละลายก่อนรับประทานทั้งนั้น อีกทั้งหากว่าเราต้องการใช้คลอโรฟิลล์ฆ่าเชื้อ ประโยชน์ข้อนี้อาจหวังผลไม่ได้มากนักค่ะ โดยองค์การอาหารและยาของอเมริกานะคะก็จะกำหนดคุณสมบัติของคลอโรฟิลล์ไว้นะคะว่าเป็นยาระงับกลิ่นปาก แล้วก็ลดกลิ่นปัสสาวะ แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลทางการแพทย์ที่แน่ชัดนะคะว่าคลอโรฟิลล์นั้นจะมีสรรพคุณในการช่วยล้างพิษ ดีท็อกซ์ลำไส้ ป้องกันมะเร็ง ช่วยให้ผิวพรรณสดใส หรือว่าสมานแผลโรคกระเพาะและลำไส้ได้อย่างที่อวดอ้างกันค่ะ อีกทั้งทางสำนักงานอาหารและยาแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ยังได้เตือนด้วยนะคะว่าเราไม่ควรบริโภคคลอโรฟิลล์เกินวันละ 450 มิลลิลิตรด้วยค่ะ หลายๆท่านนะคะที่เห็นประโยชน์ของคลอโรฟิลล์นะคะ ที่หลายคนบอกว่ากินแล้วผิวใส อยากจะไปลองกันใช่ไหมคะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยอย่างที่เราบอกไปค่ะว่าถึงแม้คลอโรฟิลล์จะมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระอยู่จริง แต่ว่าคุณสมบัตินี้นะคะก็จะโดดเด่นก็ต่อเมื่อคลอโรฟิลล์ต้องอยู่ในรูปของสารที่ไม่ละลายน้ำเท่านั้น ฉะนั้นแล้วนะคะ น้ำคลอโรฟิลล์ที่ถูกเจือจางไปกับน้ำจนกลายเป็นของเหลวดื่มง่ายอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะคะ เมื่อเราดื่มเข้าไปแล้วก็คงจะได้รับประโยชน์จากคลอโรฟิลล์เพียงแค่เบาบางเท่านั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ แพทย์และนักโภชนาการ จึงแนะนำให้เรานั้นรับสารคลอโรฟิลล์ที่ไม่ผ่านการสังเคราะห์จากพืชผักโดยตรงจะได้ประโยชน์มากกว่า และเนื่องจากว่าคลอโรฟิลล์ในรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายทุกวันนี้นะคะ เป็นสารสกัดจากคลอโรฟิลล์อีกที ซึ่งทำให้คลอโรฟิลล์ที่ได้นั้นไม่ใช่สารจากธรรมชาติค่ะ ฉะนั้นแล้วหากว่าเราบริโภคคลอโรฟิลล์เกินวันละ 450 มิลลิลิตร สำนักงานอาหารและยาก็เตือนนะคะว่าการบริโภคคลอโรฟิลล์จากสารสกัดมากเกินไป อาจเกิดอาการแพ้ เกิดผดผื่นคัน อุจจาระร่วง ลิ้นเป็นสีเหลืองหรือสีดำ และอาจทำให้สีของปัสสาวะหรือว่าอุจจาระเปลี่ยนเป็นสีเขียวในผู้บริโภคบางรายได้อีกด้วย อีกทั้งอาจทำให้ไตทำงานหนักค่ะ เนื่องจากว่าสารอะซิโตนแล้วก็แอลกอฮอล์ที่เป็นสารทำละลายคลอโรฟิลล์ที่นำมาจากพืชจนเป็นสาเหตุให้สุขภาพไตไม่แข็งแรงได้ แล้วก็ที่สำคัญนั้นสำนักงานอาหารและยายังมีข้อห้ามไม่ให้เด็กแล้วก็สตรีมีครรภ์บริโภคอาหารเสริมคลอโรฟิลล์โดยเด็ดขาด เพราะว่าอาจเกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ โดยเฉพาะหากบริโภคในปริมาณที่เข้มข้นเกิน 450 มิลลิลิตรค่ะ ถึงตรงนี้แล้วนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเราจะสามารถรับประทานคลอโรฟิลล์เพื่อไปเติมเต็มสารอาหารทดแทนพืชผักได้ไหม ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงเลยนะคะว่าคลอโรฟิลล์ในรูปที่ถูกสกัดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้ว ปริมาณสารอาหารและประโยชน์นะคะก็จะถูกสกัดออกไป จนแทบจะไม่เหลือเค้าเดิมของคลอโรฟิลล์ที่อยู่ในพืชเลยค่ะ ดังนั้นแล้วเราอาจจะต้องลดความคาดหวังนะคะในเรื่องของประโยชน์ของคลอโรฟิลล์ลงบ้างนะคะ แล้วก็หันมารับประทานพืชผักผลไม้ให้มากขึ้น เพื่อที่จะให้ร่างกายของเรานั้นได้รับคลอโรฟิลล์โดยตรงจากพืชแล้วก็ผัก ซึ่งดูแล้วนะคะเหมือนผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์จะมีประโยชน์สู้คลอโรฟิลล์ในพืชผักไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วหากว่าเรารับประทานพืชผักผลไม้สดเป็นประจำอยู่แล้ว ร่างกายก็แทบไม่ต้องการสารสกัดคลอโรฟิลล์เพิ่มเติมแต่อย่างใดเลย โดยเฉพาะหากว่าเราสามารถรับประทานผักโขมได้1ถ้วยตวง เราจะได้รับคลอโรฟิลล์มากถึง 23.7 มิลลิกรัมเลย หรือหากเป็นสายแข็งนะคะที่ชอบรับประทานผักชีฝรั่งมากๆ ในผักชนิดนี้ปริมาณ1ถ้วยตวง ก็จะให้คลอโรฟิลล์สูงถึง 38 มิลลิกรัมเลยทีเดียวค่ะ หากว่าใครที่อยากได้ประโยชน์จากคลอโรฟิลล์โดยตรงนะคะ ก็ลองรับประทานผักผลไม้สดในชีวิตประจำวันของเราบ่อยๆนะคะ เราก็จะได้รับคลอโรฟิลล์เพิ่มเติมจากผักแล้วก็ผลไม้เหล่านี้แล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆทั้งหมดนี้นะคะ จากเว็บไซต์กระปุก .com ด้วยนะคะ และสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับฝนและ Side Story แล้วค่ะ ครั้งหน้าจะมีเรื่องไหนมาอัปเดตให้ฟังกันอีก อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ